สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในบทที่สาม วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สาม นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับระยะเวลาค่ะนักเรียน หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่สามแล้วนะคะ ทีนี้ตั้งแต่เรียนมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเวลา เวลาเนี่ยเราจะใช้นาฬิกาในการบอกเวลา นาฬิกาคืออะไร นาฬิกาก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการบอกเวลาซึ่งมีหลากหลายชนิด มีนาฬิกาตั้งโต๊ะ นาฬิกาแขวนผนัง นาฬิกาข้อมือ แต่นาฬิกาที่เราใช้กันนะคะ ก็คือนาฬิกาที่เป็นในรูปแบบของเข็มแล้วก็แบบใช้ตัวเลข ซึ่งสองอย่างนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร นั่นก็คือ นาฬิกาที่ใช้ตัวเลขจะไม่มีเข็มสั้น ไม่มีเข็มยาว เวลาจะอยู่ตรงกลางหน้าปัดนั่นเองค่ะ การบอกเวลานะคะ เราก็มีทั้งแบบกลางวันแล้วก็แบบกลางคืน โดยกลางวัน ถ้าตัวเลขชี้เดียว ตัวเลขเดียวกันก็จะห่างกันทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งในหนึ่งวันนั้นก็จะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเข็มยาวหมุนครบหนึ่งรอบก็จะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะนักเรียน ช่วงเวลาของเราก็คือมีสองช่วงเวลา ก็คือช่วงเวลากลางวัน และก็ช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลากลางวันเราก็จะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา และช่วงเวลาในตอนกลางคืนก็เริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาจนถึงก่อน หกนาฬิกานั่นเอง ต่อมาการเขียนเวลาล่ะคะ เราก็จะเรียนไปเรื่องของการเขียนเวลาแบบใช้มหภาคกับแบบทวิภาคที่เราก็เรียนไปแล้ว แล้วก็การอ่านเวลานะคะ จำกันได้ไหม เวลาอ่านเวลานะคะ นักเรียนตัวเลขข้างหน้าก็ตามด้วยคำว่านาฬิกา ตัวเลขด้านหลังก็ตามด้วยคำว่านาที เครื่องหมายของเราก็คือเครื่องหมายมหภาคกับทวิภาคที่เราเรียนกันไปแล้วนั่นเอง ในหนึ่งวันของเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในหนึ่งสัปดาห์ของเรามี เจ็ด วัน ในหนึ่งเดือนนะคะ ก็แต่ละเดือนก็ขึ้นอยู่กับเดือนว่าลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วยคำว่าคม ก็มี สามสิบเอ็ด วัน ลงท้ายด้วยยนต์มี สามสิบ วัน ลงท้ายด้วยพันจะมี ยี่สิบแปด วันกับ ยี่สิบเก้า วัน ซึ่งใน สี่ ปีนะคะ จะมี ยี่สิบเก้า วันอยู่ หนึ่งครั้ง หรือเรียกว่าปีนั้นว่าเป็นปีอธิกมาส ทีนี้การบอกเวลาจากปฏิทินใช่ไหมนักเรียน อ่ะ เราจะต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ในการอ่านเวลากิจกรรมต่างๆ เราเปรียบเทียบระยะเวลาแล้ว จำได้กันไหมเอ่ยว่าหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที หนึ่งสัปดาห์เรามีกันเจ็ดวันนะคะ หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน หรือหนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน บาง มันจะมี สี่ ปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน หรือคิดเป็น ห้าสิบสอง สัปดาห์กับอีก สี่ วันค่ะนักเรียน ซึ่งความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาเนี่ยเขาเรียกว่ามาตรเวลา ใน หนึ่ง ชั่วโมงของเรามี หกสิบ นาที แล้ว สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็คือ หกสิบ บวกกัน สอง ครั้ง หรือ หกสิบ คูณ สอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเอง พอจะจำกันได้นะคะนักเรียน ในเรื่องนี้เราก็จะเรียนกันไปในชั้นป สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังจำไม่ได้เนาะ นักเรียนก็จะต้องทบทวนความรู้ที่คุณครูได้สอนไปนะคะ เนื้อหาของเราก็จะมีความยากมากขึ้นเรื่อยๆ ในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะนักเรียน โอเค เรามาดูเนื้อหาวันนี้ของเรากันค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ พ่อเริ่มล้างรถเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ล้างเสร็จเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที พ่อใช้เวลาในการล้างรถนานเท่าไหร่ จากที่เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหามา มันจะมีสี่ขั้นตอนที่เราจะต้องรู้ หนึ่ง เราจะต้องทำการวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้อะไรเรามา แล้วก็โจทย์ถามอะไร โจทย์ให้อะไรเรามา อ่ะ ก็คือตัวหนังสือหน้าหน่วยของเรา หน่วยเวลาเนี่ยค่ะนักเรียน โจทย์ถามอะไรก็คือพ่อใช้เวลาในการล้างรถนานเท่าไหร่ ประโยคที่มีคำว่าเท่าไหร่กับคำว่ากี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนที่เหลือที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก เมื่อเรารู้แล้วเราก็มาวิเคราะห์โจทย์ว่าเขาจะให้เราหาอะไร คิดอย่างไร อ่ะ ในขั้นที่สอง วิธีที่เราจะใช้กันนะคือ เวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุด แต่ว่าเราต้องมาทำอะไรกันคะ มาหาเวลาในการหาคำตอบในการหาคำตอบของเราก็จะใช้เส้นบอกเวลาในการหาคำตอบ เริ่มที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที อันนี้คือคำอ่าน เวลามาเขียนเราก็อาจจะเขียนโดยมหัพภาคหรือทวิภาคก็ได้ มาเริ่มเขียนเวลาเริ่มต้นแล้วก็เวลาสิ้นสุด แต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า จนถึง สิบเจ็ดยี่สิบสาม ถึง หนึ่ง ชั่วโมงไหมคะ ไม่ถึง ดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเวลาให้ลงท้ายได้ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ นั่นก็คือจาก สามสิบห้า บวกอะไรให้ได้ หกสิบ ถูกไหมคะ สามสิบห้า บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ หกสิบ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง จาก สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีไปเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที แต่ใช่เวลาที่เราต้องการไหม ไม่ใช่ เพราะเวลาที่เราล้างเสร็จก็คือพ่อล้างรถเสร็จเนี่ย คือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที จาก สิบเจ็ดนาฬิกาไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีใช้เวลากี่นาที ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสาม นาที นั่นก็คือช่วงที่สองที่เราหาเวลา ก็เอาช่วงที่หนึ่งบวกกับช่วงที่สองก็เป็น ยี่สิบห้า นาทีบวกกับ ยี่สิบสาม นาทีเป็น สี่สิบแปด นาที นี่ก็คือวิธีการคิดโดยใช้เส้นเวลา เรามาเขียนวิธีทำกันค่ะนักเรียน เวลาเริ่มต้นของเราก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที เวลาสิ้นสุดของเราก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที จาก สิบหกนาฬิกา เนี่ยค่ะ เอาเส้นเวลามาเขียน สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยก็คือเวลาเริ่มล้างรถ จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเราใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาที เห็นไหมคะ จากเริ่มล้างจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย ยี่สิบห้า นาที ต่อมาจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเนี่ยใช้เวลาอีก ยี่สิบสาม นาที ดังนั้นพอใช้เวลาในการล้างรถทั้งหมดจาก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเนี่ย ก็เอาเวลามาบวกกันก็คือ สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบสาม ได้ สี่สิบแปด นาทีค่ะนักเรียน นี่ก็คือการคิดแบบใช้เส้นเวลามาเขียนเป็นวิธีทำนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง นักวิ่งคนหนึ่งใช้เวลาในการวิ่ง หนึ่งชั่วโมงสิบนาที หนังสือหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เปิดดูไปพร้อมๆกัน และเข้าเส้นชัย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นักวิ่งคนนี้เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาเท่าใด อันนี้เขาหาระยะเวลาในช่วงเริ่มต้นใช่ไหม เขาบอกระยะเราเวลาเรามาเนี่ยเห็นไหม ระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงสิบนาที เขาบอกเวลาถึงเส้นชัย แต่เขาไม่ได้บอกเวลาเริ่มต้น เขาต้องการรู้อะไร เขาต้องการรู้เวลาเริ่มต้นก็คือนักวิ่งคนนี้ เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาเท่าใด ที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์บอก ก็คือนักวิ่งคนหนึ่งใช้เวลาในการวิ่ง หนึ่งชั่วโมงสิบนาที เข้าเส้นชัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที หาคำตอบอย่างไร เอาเวลาสิ้นสุดมาเขียนก่อน เวลาสิ้นสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ทีนี้ หนึ่งชั่วโมงสี่กับอีกสิบนาที นับถอยหลังมา หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยลบหนึ่งชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที จากนั้นกับอีกกี่นาทีนะคะ สิบนาทีก็นับถอยหลังไปอีกสิบนาที เลขชั่วโมงเหมือนเดิม เอาเลขนาทีลบออกสิบ สี่สิบลบออกสิบเหลือ สามสิบ ดังนั้นเวลาเริ่มต้นก็คือเท่าไหร่คะ สิบนาฬิกาสามสิบนาที มา เรามาคิดวิธีทำ เอาเวลาสิ้นสุดมาเขียน ก็คือเวลาที่เข้าเส้นชัย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย นับถอยหลังไปหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงถูกไหม ถ้าเป็นสองชั่วโมงนักเรียนก็ใส่สองชั่วโมง ก็หนึ่งชั่วโมง สองครั้งนั่นเอง ถอยไปหนึ่งชั่วโมงก็เอาเลขชั่วโมงลบสิบเอ็ด อะไรบอกชั่วโมงก็คือเลขนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาลบออกหนึ่งชั่วโมงก็เหลือ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที จากนั้นก็ลบออกกี่นาทีคะ อีกสิบนาที ก็เริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ถอยไปอีกสิบนาที ก็จะกลายเป็น สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดังนั้นจากเวลาสิ้นสุดของเราก็คือเวลาเข้าเส้นชัย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นับถอยหลังไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาที เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดังนั้นนักวิ่งคนนี้เริ่มออกจากจุดเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่คะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดของเรา นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบเอ็ด พ่อเริ่มปลูกต้นไม้เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที ปลูกต้นไม้เสร็จ เจ็ดนาฬิกาห้านาที พ่อใช้เวลาในการปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ เขาบอกเวลาเริ่มต้นมา บอกเวลาสิ้นสุดมาให้หาระยะเวลาว่า นานเท่าไหร่ โอเคค่ะ มาวิเคราะห์โจทย์กัน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อใช้เวลาในการปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ ก็คือประโยคที่มีคำว่าเท่าไหร่หรือคำว่ากี่ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้คือคำว่าเท่าไหร่ และที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์บอก นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ เมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเขียนวิธีทำพร้อมๆกันค่ะนักเรียน ทีนี้เราจะมาเขียนวิธีทำได้อย่างไร นักเรียนดูเวลา เราเริ่มที่ หกนาฬิกาสิบห้านาที เวลาเสร็จของเราคือ เจ็ดนาฬิกาห้านาที นักเรียนจ๋า จาก หกนาฬิกาไปเป็น เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลากี่นาที อ่า ปรับชั่วโมงก่อน จาก หกนาฬิกาสิบห้านาที จนถึง เจ็ดนาฬิกา เราเปลี่ยนหน่วยชั่วโมงก่อน จนถึง เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลา เอาโน้ตขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูจะคิดในเศษกระดาษนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ มีหกสิบนาที ก็จะกลายเป็นหกสิบลบเวลาที่เรามีอยู่ก็คือสิบห้านาที หกสิบลบสิบห้า จากศูนย์ก็กลายเป็นสิบ จากหกก็กลายเป็นห้า สิบลบห้าเท่ากับห้า ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ ดังนั้นใช้เวลาในกี่นาทีคะ สี่สิบห้านาที นี่คือเวลาช่วงที่หนึ่ง ต่อมา จากเจ็ดนาฬิกา เวลาสิ้นสุดของเราคือเท่าไหร่คะนักเรียน ดูสิ เจ็ดนาฬิกาห้านาที จนถึง เจ็ดนาฬิกาห้านาที ใช้เวลา ศูนย์ นาทีไปถึงห้านาทีใช้เวลากี่นาทีคะ ห้านาที ดังนั้น จากเวลาเริ่มต้นของเรานั่นก็คือ หกนาฬิกาสิบห้านาที จนถึง เจ็ดนาฬิกาก็คือ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีก็คือเวลาสิ้นสุดของเรา ใช้เวลาทั้งหมด ก็เป็น สี่สิบห้า บวกห้า สี่สิบห้า บวกห้า เท่ากับ ห้าสิบ นาที ตอบพ่อใช้เวลาในการปลูกต้นไม้เท่าไหร่คะ ห้าสิบ นาที เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม นักเรียนสามารถวาดโน้ตข้างๆได้เลยนะคะ อ่า ลอกเสร็จแล้วดูตัวอย่างต่อมา อ่า ดูหน้า เก้าสิบสาม ใบบัวใช้เวลาสอบ สองชั่วโมง สามสิบ นาที สอบเสร็จเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ใบบัวเริ่มสอบเวลาใด เขาบอกระยะเวลาของเรามานั่นก็คือ สองชั่วโมง สามสิบ นาที แล้วก็บอกเวลาสิ้นสุดเรามา เขาอยากรู้อะไรคะนักเรียน เขาอยากรู้เวลาเริ่มต้น ดังนั้นก็เหมือนตัวอย่างที่สองที่คุณครูอธิบายในหนังสือไป ก็คือเอาเวลาสิ้นสุดมาคิด แล้วก็นับถอยหลังไปถูกไหมคะ อ่ะ เขียนกัน เวลาสิ้นสุดมาเริ่มเขียนนั่นก็คือจากเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถอยหลัง ถอยหลังไปเอาชั่วโมงมาถอยก่อนอ่ะ ถอยไป สองชั่วโมง เป็นเวลา เราก็มาคิดเลขชั่วโมง เลขชั่วโมงของเราก็คือเท่าไหร่คะ สิบห้า นี่คือเลขชั่วโมง ที่เราถอยไป ก็จะเป็น สิบห้าลบสอง เท่ากับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เลขนาทีเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม จากนั้นเมื่อถอยชั่วโมงเสร็จแล้วก็ไปถอยอะไรคะ นาที โดยเวลาที่เราจะมาเขียนก็คือ สิบสามนาฬิกา เอาเวลาที่เราถอยเสร็จแล้วเนี่ยมาเริ่มเขียน จาก สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถอยไปกี่นาทีคะ ถอยไปก็คือนาทีที่เหลือคือ สามสิบนาที ก็จะเป็นเวลา เลขชั่วโมงเหมือนเดิม นั่นก็คือเท่าไหร่คะ สิบสามนาฬิกา สามสิบลบสามสิบ เท่ากับ ศูนย์นาที ดังนั้น เวลาสิ้นสุดของเราก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถอยไป สองชั่วโมง สามสิบนาที เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ตอบใบบัวเริ่มเริ่มสอบเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ นอนหนูจุด เสร็จเรียบร้อย มอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง และก็ เก้าสิบสาม นะคะ ข้อที่เหลือนะคะ ที่คุณครูยังไม่ได้เฉลย เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายส่งในอัลบั้มค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ